เวทเปิดบาดแผล ข้ารู้ว่ามีบางสิ่งในตัวข้า ยังร้องไห้ไม่สุด ข้ารู้ว่าเงาบางตัว ยังรอให้ข้าหันไปเห็นมันสักที มันไม่ได้อยากครองสนาม แต่มันอยากมีตัวตน มันไม่ต้องการชนะ แต่มันอยากมีสิทธิ์ได้ร้องออกมา อย่างไม่ต้องขอโทษ วันนี้ ข้าขอเปิดแผล ไม่ใช่เพื่อเลียมัน แต่เพื่อให้มัน ได้อยู่ในแสงสักของข้า ข้าขอโทษ ที่ปล่อยมึงไว้ในความมืด ที่ทำเหมือนไม่มีมึง ทั้งที่มึง คือตัวกู ที่โดนทิ้งมาก่อนใครเพื่อน ตั้งแต่วินาทีนี้ มึงไม่ใช่สิ่งน่าอายอีกต่อไป มึงคือตำแหน่งอันศักดิ์ที่ข้าจะฟัง ไม่ว่าเสียงของมึงจะบิด เบี้ยว หรือบ้าแค่ไหน ข้าจะไม่ซ่อมมึง ไม่สั่งให้มึงหายไวๆ แต่จะอยู่กับมึง จนกว่ามึงจะหายใจได้อีกครั้ง เพราะข้ารู้แล้ว ถ้าข้าไม่ฟังแผลของตัวเอง แผลนั้น จะสั่งข้า โดยที่ข้า ไม่รู้ตัว